ฝากบอกกกตนะคะอย่าให้มันเกินไปนักอย่าให้ประชาชนหมดความอดทนนะ อย่าให้ประชาชนหมดความอดทนเข้าใจหรือยังความอดทนของประชาชนทั่วประเทศมีขีดจำกัดรับรู้ไว้ซะด้วย พูดได้เลยนะว่ากกตชุดนี้ไม่มีความชอบธรรมเลย ในการทำงาน ลำเอียงเข้าข้างเผด็จการเห็น ทีก็ซื้อสิทธิ์ขายเสียงทั่วประเทศทุกเขตทุกอำเภอทุกจังหวัดทำไมไม่ทำเหี้ยอะไรสักอย่างล่ะ ทำไมไม่จับมั่งอ่ะอย่าบอกว่าไม่มีหลักฐานเขาร้องเรียนจนออกสื่อไปทั่วประเทศเห็นเงียบเห็นเฉยเฮ้ยพวกมึงบ้ากันหรือเปล่าสำนึกบ้างไหมอ่ะ ว่าเงินเดือนที่มึงแดกไปทุกวันเนี่ยมาจากภาษีของประชาชนหนึ่งในนั้นมีเงินของกูเข้าใจยัง บ้าเป็นทาสของพวกบ้าอำนาจจนขาดความชอบธรรมในการเป็นมนุษย์แล้วขาดจิตสำนึกอย่างรุนแรง
น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มมันสักนิดส่งซิกให้สักหน่อย We turn fucking lit We damn boy แล้วนี่เธอเมาหรือยังในกระโปรงในกระเป๋าไม่ค่อย